สวัสดีครับวันนี้มาพูดถึง เรื่องการ อยู่ร่วมกับจิต ที่ดีนะครับการอยู่ร่วมกับจิตที่ดีนะครับ เอ๊ะทำไมเราจะต้องมาอยู่ร่วมร่วมกับจิตใช่ไหมครับ คือจริงๆน่ะ ในมนุษย์เราทุกคนน่ะนะครับเปรียบเสมือนคู่สามีภรรยานะครับ มนุษย์เราเนี่ย นะครับ ก็คือมี จิตนะครับเป็นผู้ให้กำเนิดนะครับจิตเป็นผู้ให้กำเนิดมนุษย์นะครับ แล้วก็ จิตเนี่ยก็จะเป็นเปรียบเสมือนเป็นภรรยานั่นแหละนะครับความเป็นจิตเปรียบเสมือนเป็นภรรยานะครับ อ่าอีกส่วนหนึ่งของมนุษย์ก็คือการเป็นปัญญา พุทธะนั่นเองนะครับการเป็นพุทธะนะครับ ทั้งคู่นะครับทั้งจิต ซึ่งเป็นภรรยาเนี่ย แล้วก็พุทธะ หรือว่าความคิดเนี่ย ซึ่งเป็นสามีเนี่ยนะครับ ทั้ง จิตและพุทธะหรือภรรยากับสามีเนี่ยครับ จะต้องอยู่ร่วมกันต่อไปนะครับ เพื่อที่จะ ดูแล ลูกๆนั่นนั่นเองนะครับ การดูแลลูกๆก็คือการดูแลร่างกายนะครับและตัวละครนะครับ ร่างกายหรือตัวละครนะครับในร่างกายเราเนี่ยนะครับ มันไม่ได้มีแค่หนึ่งนะครับร่างกายเราเนี่ยนะ มีเป็นล้านนะครับเปรียบเหมือนเป็นประเทศเลยนะครับ พูดง่ายๆ ในร่างกายเรามี เซลล์ต่างๆมีเม็ดเลือด นะครับ แล้วก็ ประกอบกันเป็นร่างกาย ของของเราเนี่ยนะครับ เปรียบเป็นลูกๆนะครับก็เปรียบเป็นดัง หนึ่งประเทศ สลาดนั่นเองนะครับเป็นเป็นประเทศสลาดนะครับก็ จิตก็คือเป็น ราชินีนะครับส่วน ความคิดปัญญาก็เป็นพุทธะหรือว่าเป็นราชานั่นเองนะครับ การอยู่ร่วมกับจิตก็คือการ เอ่อเหมือนก็เหมือนคู่สามีภรรยานั่นแหละนะ ก็ดูแล ถ้าใครอยู่ในส่วนของตรรกะความคิดนะครับ ก็ดูแล จิตใจของตัวเองก็คือดูแล ภรรยาของตัวเองนะครับ ส่วนใครที่เด่นในทางด้าน อารมณ์และความรู้สึกนะครับ ก็ต้อง อ่าเรียกว่า คิดร่วมกันนะครับก็คือ ก็ต้องพัฒนาไปคู่กับ ตัวสามีเองหรือว่าตัวพุทธะเองนะครับ ทั้งสองเนี่ยเมื่อ เมื่ออยู่ด้วยกันอยู่คู่กันนะครับ ในร่างเดียวนะครับ ซึ่งปกปกครองร่างทั้งร่างนะครับปกครองเซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายเนี่ย นะครับ ก็ เรียกว่าเป็น กษัตริย์ในร่างกายหรือว่าเป็นพระพุทธเจ้านั่นแหละนะครับ ทุกคนเนี่ย ก็คือพระพุทธเจ้าของตัวเองนะครับเป็นพระพุทธเจ้าของตัวเองนะครับ ทั้งคู่นะครับก็บริหาร ร่างกายของตัวเอง ให้ ไปในทาง กุศลหรือมีความเจริญในบทบาทละคร ของร่างกายนั่นเองนะครับ เพราะการอยู่ด้วยกันนะครับอย่างถ้าเกิดใครเป็นพุทธะนะหรือว่าเด่นไปในทางตรรกะความคิดนะหรือเป็นคนคิดเก่งนะ อ่าส่วนใหญ่ก็จะได้ ได้จิตที่ มีกำลังน้อยนะครับเพราะว่าจะเด่นในด้านความคิดแต่จิตวิญญาณก็อาจจะมีกำลังน้อยนะครับ ก็ ก็จะต้องคิด เผื่อ จิตด้วยนะครับคือไม่ใช่แบบว่า เราจะคิดดันให้ชีวิตรุ่งเรืองอย่างเดียวโดยที่ไม่มองจิตใจตัวเองเลยว่าจิตใจตัวเอง พร้อมหรือไม่นะครับคือไม่มองภรรยาตัวเองนั่นแหละ คือถ้าสามีเนี่ยจะ เอาเจริญอย่างเดียวอะ แต่ภรรยาตัวเองแบบ เอ่อมีเรี่ยวแรงกำลังน้อยเนี่ยนะครับมันก็ไปกันไม่ได้นะครับ เมื่อไปกันไม่ได้มันก็เกิดการหย่าร้างนะครับ ก็เหมือนที่เราเห็นเห็นกันอยู่นะครับว่า ไอ้ฝั่งหนึ่งก็โทษ จิตนะครับไอ้ฝั่งจิตก็โทษความคิดนะครับ พระบางบางคนมาสอนธรรมก็โทษความคิดนะครับ พระบางคนมาสอนธรรมก็โทษจิตนะครับมันโทษกันไปกันมานะโทษกันไปกันมาก็เป็น เหมือนผัวเมียทะเลาะกันนะ <laughs> ผมผมก็ดู การสอนธรรมะในในแต่ละบุคคลนะครับก็ก็เห็นแล้วอ้าว โอเคคนนี้มาทางเป็นสามีอีกคนหนึ่งมาทางเป็นภรรยานะครับก็โทษกันไปกันมาก็กลายเป็น ผัวเมียทะเลาะกันนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ การที่จะเป็นพระพุทธเจ้าที่ดีนะครับก็ เลิกทะเลาะกับตัวเองนะครับเลิกทะเลาะกับตัวเองแต่ให้ เอ่อ นำพาตัวเองนะครับนำพาครอบครัวนะครับครอบครัวก็หมายถึงร่างกายหนึ่งร่างเรียกว่าครอบครัวนะครับนำพาครอบครัว ให้ให้อยู่ รอดนะครับให้อยู่แบบ เอ่อ เขาเรียกว่า ราบรื่นนะครับ ให้ดำรงอยู่อย่างราบรื่นนั่นเองนะครับ แล้วก็ไม่ต้องโทษ กันนะไม่ต้องโทษไอ้ความคิดก็ไม่ต้องไปโทษจิตนะครับไอ้ส่วนจิตก็ไม่ต้องไปไปรังเกียจความคิดนะครับ ก็อยู่ด้วยกันอ่ะสามัคคีกันนะครับสองคน สองคนสามีภรรยาก็สามัคคีกันนะครับแล้วก็นำพาลูกๆนะครับก็คือร่างกายทั้งล่างเนี่ย ให้ไปในทิศทางที่เจริญนะครับ ก็ก็ต้องดูทางความคิดก็ต้องดูพลังงานของ ตัวเองหรือว่าดูภรรยาของตัวเองว่ามีพลังงานมากน้อยแค่ไหนนะครับ แล้วก็ ไอ้ส่วน ทางทางภรรยาน่ะหรือว่าทางความรู้สึกเนี่ย ก็ต้องเข้าใจในในทางความคิดด้วยว่า ก็ต้องโคกันนะเขาเรียกว่าสื่อสารกันว่า เธอจะคิดแบบแบบนี้ไม่ได้นะมันมันเกินกำลังอะไรอย่างเงี้ยมันเกินกำลังจิตกำลังใจ มันเกินกำลังของฉันอะไรเงี้ยถ้าถ้ากรณีที่ใครที่เป็น อะไรนะเขาเรียกเฟมินีนใช่ไหมเพศหญิงอ่ะก็เพศหญิงก็หมายความว่าเป็น เป็นเด่นไปในด้านจิตวิญญาณอ่ะ เด่นไปในด้านความรู้สึกอ่ะนะครับ คือคำว่าเพศเนี่ย มันมันไม่ได้เกี่ยวกับเพศของร่างกายนะทุกคนนะ คำว่าเพศใน โลกภายในนะมันอยู่ที่ คุณจะเด่นในด้านความรู้สึกหรือคุณจะเด่นในด้านทางความคิดเท่านั้นนะครับถ้าคุณเด่นในด้านทางความคิดทาง เอ ไอ อ่ะคุณก็เหมือนเปรียบเสมือนเป็นเพศชายนะครับ แต่ถ้าคุณเด่นในด้านของอารมณ์ความรู้สึกนะคุณก็จะเป็นเหมือนเพศหญิง ที่ที่อยู่ในภายในตัวเองนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ ก็อยู่ที่ว่าทุกคนจะ balance คู่สามีภรรยาเนี่ย balance กันมากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วก็นำพา ครอบครัวหรือนำพาร่างกายนะครับ ร่างกายของตัวเองนี่แหละนะครับ ให้ดำรงอยู่อย่างมีความ ราบรื่นมีความสุขนะครับ นั่นก็คือการทำหน้าที่ที่ดีนั่นเองนะครับ ก็ ทุกคนน่ะที่ขึ้นมาครองร่างกายร่างเนี่ยที่เป็นร่างของมนุษย์นะครับ ก็เป็นพระพุทธเจ้านั่นเองนะครับ เพราะว่าถ้าเกิด ทุกคนไม่ได้เป็นพระพุทธเจ้านะครับทุกคนก็จะไม่ได้เป็นมนุษย์นั่นเอง เพราะว่าถ้าทุกคนเกิดเป็นสัตว์ธรรมดาทั่วไปนะครับทุกคนจะไม่มีพุทธะนะครับแต่ทุกคนจะมีแค่ ความรู้สึกและก็ สัญชาตญาณเท่านั้นถ้าถ้าทุกคนเป็นสัตว์ธรรมดาปกติทุกคนจะมีแค่ความรู้สึกแล้วก็ สัญชาตญาณที่มันทำงานอัตโนมัตินะครับ พูดง่ายๆก็เป็นร่างโรบอท ที่มีแต่ความรู้สึก ในการทำงานนั่นเองนะครับ ก็คือไม่มีในส่วนของ ปัญญาความคิดหรือว่าไม่มีพุทธะนั่นเองนะครับ ก็จึง เอ่อเป็นในส่วนของจิตวิญญาณนั่นเองร่างนั้นก็จะเป็นในส่วนของร่างของจิตวิญญาณ ก็คือเป็นสัตว์ธรรมดาทั่วไปนะครับ แต่ถ้าการเป็นมนุษย์เนี่ย ก็คือคุณมีอริยสัจสี่นะก็คืออริยสัจสี่ก็คือมีความคิดเป็นของตัวเองนะครับ มีสามีเป็นของตัวเองนะครับ สามีก็สามารถที่จะสร้าง บทละครทางเลือกให้ให้ภรรยาเป็นฝ่ายเลือกว่าภรรยาจะเล่นบทไหนนะครับ คือคือความคิดน่ะสร้างช้อย ให้จิตวิญญาณนั่นเองสร้างช้อยให้จิตวิญญาณเลือกเล่นนะครับ ก็พูดง่ายๆนะครับ ภรรยาเป็นใหญ่นั่นนั่นเองนะครับภรรยาเป็นใหญ่ก็หมายความว่า ความรู้สึกเป็นใหญ่นั่นเองนะครับ อะไรไม่ว่าจะคิดอะไรก็แล้วแต่มีช้อยเป็นสิบนะครับยังไงคุณก็ต้องใช้ความรู้สึกในการตัดสินใจอยู่ดีนะครับ ส่วนความรู้สึกที่จะตัดสินใจนั้นน่ะ จะเห็นด้วยกับ ความคิดไหมก็อยู่ที่ คุณจะ สามัคคีกันได้แค่ไหนนะครับถ้าถ้า ความรู้สึกอ่ะ เอาความคิดมา บวกร่วมด้วยนะครับก็จะ โอเคคนละครึ่งนะครับตัดสิน ก็พูดง่ายๆภรรยาก็ เอ่อ เอาสามีนะครับมา มาเป็นส่วนประกอบในชีวิตด้วยนั่นเองนะครับก็คือเป็นการ รักกันทั้งสองคนนะครับทั้งภรรยาและสามีรักกันนะครับ ชีวิตก็จะ เขาเรียกว่ามีโอกาส ที่จะดำเนินไปในทางกุศลได้มากขึ้นนั่นเองนะครับโดยที่ มีความ ระมัดระวังมีทางเลือก แล้วก็เลือกทางเลือกได้ที่ดีที่สุดนะครับให้กับครอบครัวหรือให้กับ ร่างกายของตัวเองนั่นเองนะครับส่วนร่างกายนะก็มีหน้าที่ ดำรงอยู่ เพื่อที่จะ เป็นตัวแทน ของครอบครัวนะครับ ต่อต่อไปนั้นนั่นเองนะครับ พูดง่ายๆก็คือว่า ตัวร่างกายเน่ยเป็นตัวแทนของจิตวิญญาณแล้วก็ความคิดนะครับแล้วก็แสดงละครออกไปนะครับ หวังว่าทุกคนนะครับจะเข้าใจบทบาทนะครับในตัวเองนะครับและทุกคนนะครับก็ ไม่ต้องไป คิดว่า กลัวจะเป็นโสดนะครับ <laughs> เพราะจริงๆทุกคนนะมันมีคู่มาตั้งแต่เกิดเลยนะครับทุกคนเนี่ย ก็คือมีทั้งสามีและมีทั้งภรรยาอยู่ใน คนเดียวกันนั่นเองนะครับก็คือมีทั้ง อารมณ์ความรู้สึกแล้วก็มีทั้งความคิดอยู่ในคนเดียวกันก็เปรียบดังเป็นคู่สามีภรรยาอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับทุกคนก็ไม่ได้โสดนั่นเองนะครับทุกคนก็มีคู่อยู่ในร่างเดียวอยู่แล้วนั่นเองนะครับ ส่วน การที่จะจะมี ร่างคู่นะครับหมายถึงว่า อยู่ร่างคู่ สี่คนนะ ครับร่างคู่สี่คนนะครับ ก็หมายความว่ามันเป็น ระบบ การ สืบต่อ พระพุทธเจ้านะครับ ก็คือการให้กำเนิดตัวละครเพิ่มเติมในในไทม์ไลน์ต่อไปนั่นเองนะครับ ก็คือสืบต่อความเป็นมนุษย์เพิ่มเติม คือ ดำรงพระพุทธเจ้าต่อไปนะครับดำรงร่างกายมนุษย์ต่อไปนะครับ ให้ ให้มี ตัวละคร เล่นในไทม์ไลน์อื่นๆต่อไปนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นการ เอ่อเรียกได้ว่า เมื่อสองร่างเจอกันใช่ไหมครับ ก็จะเป็นเท่ากับเป็นสองคู่นะครับสองคู่ สองคู่หมายถึงว่า มี สามีภรรยาอยู่สองคู่นั่นเองนะครับ แล้วก็มีร่างอยู่สองร่างนะครับ นั่นก็หมายความว่า ทุกคน ก็ได้สร้างครอบครัวเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ คราวนี้ ไอการที่ มนุษย์สองคนน่ะ มาสมรสกันนะครับ สมรส มันในภาษาอีสานนะครับเขาเขาจะเรียกว่าการทำผีนะครับ การทำผีก็คืออะไร นะครับ การทำผีก็คือ การรวม จิตวิญญาณสองสองดวงน่ะ รวมให้เป็นดวงเดียวกัน แต่ว่า ร่างน่ะก็เป็นร่างคู่นะครับ แต่ว่าไอ้จิตวิญญาณสองสองสองดวงอ่ะ ที่มันอยู่คนละร่างน่ะให้มันเป็นร่างให้มันรวมเป็นร่างเดียวกันนั่นเองนะครับ ส่วนไอ้พุทธะหรือความคิดน่ะ ก็จะ ก็ยังเป็นคู่อยู่นะครับ ก็ยังเป็นคู่อยู่ แต่ว่าก็ การดำรงชีวิต ร่างคู่นะครับ ก็คือ การใช้ จิตเดียวกัน แต่ จะมีความคิดอยู่สองความคิดนั่นเองนะครับ ในส่วนของ พุทธะก็จะเป็น เป็นเหมือนกับเป็นสามส่วนนะครับ อยู่ด้วยกันนะครับ ก็เป็นการบริหารครอบครัวที่ใหญ่ขึ้นนะครับ จากแค่มีแค่คู่เดียวนะครับ ก็จะ กลายเป็นมีสองคู่นั่นเองนั่นเองนะครับสองคู่กับ อีกสองร่างนะครับ นั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นการ สม รสนะครับรสรสก็รสชาตินั่นแหละนะครับ สมก็คือเหมือนกับผสมนะผสมรสชาตินะ ก็ยังเรียกสมรสนะครับ การผสมรสชาติ ซึ่งกันและกันนะครับ ผสมเป็นการมิกเซอร์นั่นเองนะครับ หวังว่ามันจะมีประโยชน์บ้างนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ แล้วก็หวังว่าทุกคนนะครับ ก็จะเป็น พระพุทธเจ้า ได้อย่างสมบูรณ์แบบนะครับ แล้วก็เป็น คู่สามีภรรยาในร่างตัวเองนะได้อย่าง perfect นะครับ